สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Garden นะครับ วันนี้ครับก็จะมาในสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ Garden นะครับ วันนี้ก็มาในสภาพอากาศอะไรทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็มาในสภาพอากาศอะไรทุกคน วันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันเลยทุกคน วันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันเลยนะครับนะ ตอนนี้นะทุกคนนะครับ สัญญาณว่าทำไมวันนี้ ถึงมีแดดออกวันนี้อ่ะ ไปปลายเดือนตุลาคม ใครๆก็เชื่อว่าอากาศจะเริ่มดีขึ้นแล้ว ฝนหรือสโนว์เริ่มหายไปแล้ว หรือเปล่า อันนี้อาจจะคิดถูกนะครับ แต่ยังไง มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นอีกนะครับ ที่จะเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งนะคะทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ได้แดดออกแรงๆด้วยนะครับ อากาศเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ค่อยๆเย็นขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่ได้แบบนะทุกคน ค่อยๆเย็นขึ้นนะครับ บางที่เขาก็ร้อนเขาเย็นอะไรก็อยู่กับสถานที่บางสถานที่เนาะครับ นะฮะทุกคนนะครับ ความร้อนความเย็นก็มีความแตกต่างกับสภาพอากาศได้นะครับ ซึ่งถ้าสภาพอากาศที่ อากาศที่ไม่ค่อยมีเมฆหรืออะไรนะ มักจะเกิดขึ้นในวันที่มีความชื้นในชั้นบรรยากาศที่น้อยกว่า นั่นก็แปลว่าความชื้นมันไม่มีที่จะทำให้เมฆสามารถก่อตัวเป็นรูปแบบที่เห็นได้นะครับ สัญญาณบ่งชี้ว่า ปลายฝน แต่ นี่คือฤดูหนาวมานานแล้วนะ ตั้งแต่วันที่9เลย หนาวที่9เลยนะครับ บอกเลย สัญญาณนี้อาจจะบ่งชี้กับฤดูกาลที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์กัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาติดตามกันว่าเราจะบันทึกลงไปเลยนะครับ เราจะให้คะแนนเลยนะครับ ไอ้ขวัญ มันให้เรา มันบอกว่าเราขึ้นไปเอาของข้างบนใช่ไหมแล้วเราฟังเสียงนะครับ มันมีเสียงอะไรข้างล่างอยู่นะครับแต่เราเหมือนว่าเสียงนั้นจะไม่ได้ดังมากแล้วเราก็เลยลงไปนะครับ เราเดินลงไปปุ๊บนะครับมันก็เห็นเรา ขึ้นไหม แล้วตอนเราลงพอดีมันก็เห็นเราพอดีนะทุกคน เราจะลงช้าลงเร็วไปหน่อย นะครับให้เสียงมันไปก่อนนะครับ เราลงเร็วไปหน่อย ขวัญมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับทำไม ตอนนั้นมันบอกว่าเราไปเล่นข้างนอกใช่ไหมแต่มันบอกอีกรอบหนึ่งว่าเราขึ้นไปเล่นข้างบนเว้ยแค่ไปเอาของ ขึ้นข้างบนได้ไง แล้วเมื่อมันไปฟ้องแม่ปุ๊บถ้าพ่อไปล็อกก็ต้องด่าพ่อเขาด้วย แล้วทำอย่างนี้ไหมขวัญถ้าห้องเขาล็อกมานะ ต้องมานั่งเสียเวลา เอา ไอ้สายไฟนั้นออกอีกมันเสียเวลารู้ไหม แล้วถ้ายิ่งทำอย่างเงี้ย ฟ้องแม่ตลอดแล้วพ่อก็อยู่ในบ้านด้วยนะอยู่ในห้อง ถ้าพ่อเขาไม่อยู่ในห้องอ่ะโชคดีแต่นี่พ่อเขาอยู่ในห้อง ทำอย่างเงี้ยได้ไงขวัญ นิสัยทำได้ไงขวัญเอ้ย ระหว่างนี้เราฟังเสียงเอนเดอร์พูดต่อไป เราจะฟังเสียงเอนเดอร์ด่าไอ้ขวัญ นะครับเอนเดอร์ด่าต่อเลย ไอ้ขวัญนะมันนะไปฟ้องแม่ด้วยเว้ยแล้วพ่อมันก็อยู่ในห้อง ทำอย่างเงี้ยได้ไง คิดก่อน เล่นแบบนี้ทำไม เล่นทำไมแบบนะ ความคิดแบบนี้มันเล่นทำไม อยากรู้ ถ้าพ่อเขาอยู่ในห้องถ้าพ่อเขาไม่อยู่ในห้องอะโชคดี เรารอดแต่ถ้าเขาอยู่ในห้องอะ บอกเลย แล้วพ่อถ้าพ่อไปล็อกนะต้องมาเสียเวลาพูดกับพ่อเขาอีก ในห้องนั้นอีกนะ แล้วอีขวัญ มันดันเห็นเราพอดี ทีหลังนะ พ่อเขาอยู่ในห้องถ้าไปฟ้องแม่นะ เตรียมตัวตายเลย เตรียมตัวไม่ต้องมาอยู่กับเราเลย เป็นอะไรไม่รู้ไอ้ขวัญอะ แค่เราเห็นเราเลยลงมามันก็บอกแม่แล้ว บอกอะไร อยากรู้ทำไมทำอะไรมันวันอ่ะนิสัยแย่มา ไม่อะไรไม่รู้ ตลอดเลย วันนี้ก็เห็นอะไรไม่รู้ คิดแย่นะขวัญเนาะ วันๆอ่ะ คิดอะไรไม่รู้ คิดได้ก็ไปฟ้องแม่ เห็นอะไรก็ไปฟ้องแม่ ฟ้อง เหรอ อย่าให้อารมณ์เสียนะไอ้ขวัญ ถ้าได้วันไหนได้อารมณ์เสียมานะ เตรียมตัวโดนเลยโดนฟาดได้เลย แค่นี้ไปฟ้องแม่ละ เราแค่ไปเอาของ มันบอกไปเอาอะไร บอกขึ้นไปเล่นมันขึ้นอะไรมันเล่นอะไรไม่รู้ แค่ขึ้นไปเอาของแค่นะ แต่มันคิดว่าเราเล่นไปมั้ง แล้วพ่อไม่ต้องแล้วพ่อไม่ปิดประตูอีก ทำไงขวัญถ้าพ่อไม่ปิดประตูอ่ะล็อกประตูอ่ะ ถ้าล็อกสายไฟอ่ะ มีปัญญาชดใช้ไหม ขวัญ มีปัญญาชดใช้บ้างไหม ว่าตัวเองทำอะไรไป ไอ้เรื่องประตูอ่ะ ถ้าพ่อของเราต้องนั่งกูต้องมานั่งเสียเวลาเปิดประตูใหม่อีก แล้วไอ้ Garden ก็ไปนั่งรอไปวันวัน ขวัญเอ้ยวันอาจจะเรื่องน่ะด่าให้มาด่าทุกวันเลยเนาะ เมื่อกี้เราไม่ได้ด่า Garden นะโอเค ด่าไอ้ขวัญอย่างเดียวเป็นอะไรไม่รู้ไอ้ขวัญอ่ะ ถ้าประตูเขาล็อกมานะต้องมานั่งด่าพ่ออีกเหมือนวันนั้นอ่ะ เหมือนครั้งนั้นอ่ะ ที่ต้องมานั่งด่าแล้วล็อกประตูอีก ความคิดแบบไหนวะ ถ้าล็อกก็สองห้องมานะ โดนแน่ แล้วไปเขียนแล้วไปขึ้นไปเขียนใหม่แล้วด้วย ล็อกห้องนึงทำโทษแบบนี้7 วัน ถ้าพ่อ เป็นล็อกนะ7 วัน บอกเลย พ่อก็ล็อกพ่อก็ผิดไปด้วย7 วันเพราะเราเขียนตือนไปแล้ว คิดทำไมคิดแบบนี้อยากรู้จังเลย Garden พูดต่อได้สภาพอากาศต่อได้ไป ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีการบันทึกรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับสภาพอากาศในช่วงเวลากลางวันนะครับ จะมีการบันทึกเรื่องนี้นะทุกคนนะครับ เนื่องจากวันนี้นะครับ ใกล้ที่จะเป็นวันที่อากาศเริ่มสดใสแล้ว อากาศก็เลยเริ่มดีขึ้นแล้วในทุกๆวัน เนื่องจากว่าเป็นฤดูหนาว แล้วอากาศเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ตอนต้นฤดูหนาว ความชื้นมันยังสูง อยู่ ลมหนาวยังไม่แรงพอที่จะทำให้ ความชื้นนั้นไปลงภาคใต้หรือลงที่ไหน หรือว่าลมหนาวข้างบนใช่ไหมมันจะเอาความแห้งแล้งออกมานะครับ แห้งแล้งนะครับตั้งแต่ตรงบนเลยนะครับมันจะเอาความแห้งแล้ง ให้เรามาเห็นก่อนแล้วจากนั้นความแห้งแล้งมันจะค่อยลงมาตามลมหนาวนั่นแหละ นะครับ วันที่29นี้นะครับ จะเป็นการ อะไรนะทุกคน อย่าลืมเราตอนนี้ผู้ติดตามเรานะครับเกิน 1,000 ซับแล้วนะครับแต่เรายัง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่หว่า นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาวันนี้นะครับคลิปแรกจะลงเรื่องอุณห วิธีลงแบบไหนถูกลงอุณหภูมิสถานที่ไหนถึงจะถูกต้อง อย่างแรกก็คือต้องเอาสถานที่ที่เอาเป็นจังหวัดนะครับจังหวัดนะจังหวัด เอาจังหวัดของคุณ นะครับแล้วก็ไปลงแล้วดูอุณหภูมิตรงนี้ให้ดี นะครับอะไรอย่างอื่นไม่ต้องเอามาเอาแค่อุณหภูมิ แล้วก็หน่วยต้องเป็นแบบนี้นะครับ 4 จุดนะครับ หรือที่เรียกว่าหน่วยเป็นองศานะครับ โอเคนะครับ มีทั้งฟาเรนไฮต์ทั้งเซลเซียสนะครับ มีหมดเลยนะครับ ยังมีมากกว่านั้นอีกนะครับอีกหลายหน่วยแต่ยังเอาแค่นี้แหละนะครับ แล้วบอกเลยว่าวันนี้นะครับ ไม่ยังมีอยู่แต่มัน เหลือน้อยจริงๆนะครับแต่ว่าสัญญาณแห่งความหนาวเย็นครั้งใหญ่มันกำลังจะมาหาเราแล้วล่ะครับ ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากคอมเมนต์และก็ subscribe ไปให้เป็นกำลังใจกับ Garden นะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อได้พลาดคลิปใหม่ของเราเลยขอบคุณครับ
นี่คือ วันนี้ อากาศไม่หายไปเลย แปลว่าอีก 1-2 วันหรืออีกหลายวัน คาดว่าความหนาวเย็นครั้งใหญ่มันจะมาหาคุณ เตรียมตัวไว้นะขอบคุณครับ